อะไรนะ
มันก็เหมือนพี่โหนกระแสแรก
เหรอแล้วถ้าสมมติว่าเรียกพี่ไปบ่อยๆนี่มันอาจจะแบบเสียงในหัวออกมาหลังๆนี่ คือแบบ
เริ่มแล้วเริ่มมีแล้ว
ฮะ เริ่ม
เริ่มกล้าแล้วแก
น้องก็เขินเนาะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอไปดูในรายการดังแล้วกันถ้าสมมติว่ามีโอกาส หลังๆนี่คือเหมือนจะเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะทนายพัฒน์นี่เนาะเริ่มแบบไปแรกก็พูดไม่เป็นนะนั่งเงียบคือ หลังๆมาเริ่มยิ้มหลังๆมาเริ่มเสียงในหัวนิดนึงหลังๆมาเริ่มพูดเยอะขึ้น เริ่มซักไซและเรียงเอง สวัสดีจ้า เห็นแต่ไหลค่ะ เอาเหรอไม่เห็นหน้าน้องเหรอ ที่ไม่เห็นหน้าเราเหรอ พอละพอละ เราไม่ได้เหมือนเขาพอเถอะ คนที่ไปรายการพี่หนุ่มพูดเก่งทุกคนหนูต้องหัดพูดเก่งนะ กดไลค์กดแชร์แรงกระดุมที่ทนายเสียไปใส่คะซื้อมาแค่นี้ มีแฟนเป็นเจ้าของแบรนด์ไม่ต้องปักตะกร้าแล้วบอกทนายใช่ปักทำไมตะกร้า หนูแฟนพันแท้ได้จากแฟนพันแท้คนไหน กดไลค์กดแชร์นะทนายเริ่มชินกับการไปออกทีวีเหรอคะ ทนายหล่อแท้ค่ะเอาฟิลเตอร์ออกสีแห้งสีรอค่ะโอ้ยผมไม่ตุยหรอกหน้าผมดีอยู่แล้วบอกเลย ศิระไอกรคลินิกเหม่งจ่ายเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปฉีดอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนบ่ายไปฉีดอีก ไปด้วยไหม ฉีดไหม
เออ
ปกติหนูให้วิตามินอะไรไหม
หนูไม่ได้ให้วิตามิน
เหรอ
ก็พัน
กูฉีดมากูยังได้แค่นี้
ก็พัน
คืองงมาก หนูไม่ได้ให้วิตามินเลยเหรอ เหรอ อย่างเงี้ยเลยเหรอ แล้ว FC พี่ไปหลายร้านแล้วทำไมมันได้อย่างนั้นน่ะ ฮะ ฮะ คืองงมาก หนูไม่ได้ให้วิตามินอะไรเลยแต่ FC พี่ไปตั้งเยอะแยะทำไมอ่ะ ฮะ ฮะ คืองง เป็นแม่มดแล้วแต่ละคนน่ะหนูจะไปทำนะ ปากมันด้าตาหอยแครงไอ้คางแหลมเหมือนแม่มดน่ะพี่นึกว่าจอบไอ้หน้าผักโหนกๆอะไรอย่างเงี้ยทรงผมกระบังฉีดมาน่ะพี่นึกว่าจอบ เนี่ยเหมือนเอาหน้ามันถอดหัวออกมาแล้วไปจอบขุดดินได้เลยแต่ละคน นึกว่าสวยที่ไหนได้หูยแม่มดบล็อกเดียวกันมาหมดเลยออกทีวีกับไรไม่เหมือนกันเลยค่ะแบบนี้ดูดีค่ะ
ยังเลยกำลังจะออกครับ
สวยที่ใจใช่ใบหน้าอุ้ย
จะถึงแล้วค่ะพี่
ใช่เพราะว่า
ไป
มันวิ่งกับเป็นพรุ่งนี้
ไปแล้วนะ FC นะ
ไม่มี จิมมี่แค่จิมมี่คนเดียวแล้วตอนนี้เหลือแค่จิมมี่คนเดียว
ไป ไม่เอาอะไรไปนะ
ใช่จิมมี่กินหลายอย่างจนมันบอกว่าเออจิฟฟี่จนจิฟฟี่บอกว่าไม่ไหวแล้วจะออกปากแล้วบอก
ไปแล้วนะไปแล้วนะ FC ไปแล้วนะ
จิฟฟี่สั่งขาหมูมาหมดขาแล้ว
ไปแล้วนะ
โอเคโอเคได้เลย
บ๊ายบาย เยอรมันตะวันแดงรามอินทราเจอกัน